สวัสดีครับกับผมนายพงศธร จันสุกสีครับ เลขที่ 13 ห้องม.5/8 ครับ วันนี้นะครับจะมา present เรื่องคุรุนานักครับคุรุนานักนะครับ เกิดในปีพศ 2012 นะครับ จนถึงพศ 2081 นะครับคุรุนานักนะครับ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ จนปัจจุบันนะครับ หมู่บ้านนั้นนะครับ มีชื่อเรียกว่านานักนครนะครับ ตามชื่อของคุรุนานักนะครับคุรุนานักนะครับ เกิดในครอบครัวที่จนนะครับ ในตระกูลของคุรุนานักนะครับ นับถือศาสนาฮินดูนะครับ แต่อยู่ในวรรณพราหมณ์ครับ พ่อและแม่ของคุรุนานักนั้นนะครับ พ่อของคุรุนานักนะครับ เป็นคนรับใช้ภายในเมืองนะครับ ส่วนแม่ของคุรุนานักนั้นนะครับ เป็นผู้เคร่งศาสนานะครับ เมื่อนะครับคุรุนานักอายุได้ 7 ปีนะครับ พ่อและแม่ของนานักนะครับ ก็ได้ทำการส่งคุรุนานักนะครับ เข้าไปศึกษาต่อในโรงเรียนนะครับ เมื่อนะครับเวลาผ่านไปนะครับคุรุนานักนะครับ จึงเกิดปัญญาแตกฉานนะครับ และก็จึงถามกับคุณครูบาอาจารย์นะครับ จนนะครับมีปัญญาที่แตกฉานด้านพระคัมภีร์นะครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับคุรุนานักนะครับที่มีความสามารถนะครับ ในด้านพระคัมภีร์นะครับ จึงได้รับการยกย่องนะครับ ให้เป็นบุคคลของเมืองนะครับ แต่คุรุนานักนะครับ ปฏิเสธไปนะครับ จนเวลาผ่านไปนะครับคุรุนานักนะครับ โตขึ้นนะครับ อายุได้ 21 ปีนะครับ ก็ได้ทำการมั่นหมายและสมรสกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ที่มีฐานะนะครับทางครอบครัวนะครับ และฐานะทางสังคมที่เป็นหน้าเป็นตาให้นะครับ เมื่อแต่งอยู่กินไปกันนานนะครับ ความรักนะครับที่ผ่านเวลาไปนานนะครับ ก็เริ่มนะครับจะหมดแล้วนะครับ คุณนานักนะครับ ก็ได้มีลูกกับหญิงสาวนะครับ2คนด้วยกันนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับคุรุนานักนะครับ จึงคิดได้ว่านะครับตนเองนะครับเป็นผู้ที่รักสงบนะครับ แตกต่างจากหญิงสาวนะครับ ที่ชอบมีฐานะทางสังคมนะครับ ชอบเป็นหน้าเป็นตานะครับ ชอบออกงานนะครับคุรุนานักนะครับ จึงเลือกที่จะทิ้งนะครับ ภรรยาแล้วก็ลูกอีกทั้งสองคนนะครับพร้อมกับเดินจากไปนะครับ การเดินจากไปของคุรุนานักนั้นนะครับคุรุนานักนะครับ ได้เดินทำการเดินเข้าป่านะครับ เพื่อไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภายในป่านะครับ เมื่อนะครับคุรุนานักนะครับท่านทำการสมาธิภายในป่านะครับ ก็มีนะครับบุคคลศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่งนะครับโผล่มานะครับพร้อมกับยื่นน้ำอมฤตนะครับ ให้คุรุนานักดื่มนะครับ เมื่อคุรุนานักดื่มแล้วนะครับ ผู้ศักดิ์สิทธิ์คนนั้นนะครับ จึงพูดว่าเราอยู่กับท่านท่านอยู่กับเรา เราจะสามารถทำให้ทุกคนนะครับ นับถือในตัวท่านครับคุรุนานักนะครับ จึงปฏิบัติธรรมต่ออีก 3 วันนะครับ เมื่อนะครับเสร็จสิ้นภายใน 3 วันนั้นแล้วนะครับคุรุนานักนะครับ จึงนะครับทำการเดินทางออกจากป่านะครับ พร้อมกับอะไรมากมายนะครับ ที่ได้ไปนะครับในการนั่งปฏิบัติธรรมนะครับ คุรุนานักนะครับ เดินกลับบ้านเกิดของตนเองนะครับ แล้วก็นำนะครับคำปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็การแจกจ่ายยานะครับ ยารักษาโรคนะครับ ในส่วนนี้คุรุนานักนะครับได้ออกเดินทางนะครับ ไปสอนตามที่ต่างๆนะครับ ให้ผู้คนนะครับ รับรู้นะครับ แล้วก็นับถือของคุรุนานักนะครับ การเดินทางของคุรุนานักนั้นนะครับ ในการเดินทางของแต่ละครั้งนะครับคุรุนานักนะครับจะพกของติดตัวแค่ชิ้นเดียวนะครับนั่นคือของแต่งกายครับ เพราะว่าในตัวของคุรุนานักเองนะครับ ก็ให้คนอื่นไปหมดนะครับ เพราะว่ามีคนอื่นนะครับ เข้ามาขอคุรุนานักคุรุนานักนะครับ ก็ทำการให้ไปนะครับ จนเหลือของชิ้นเดียวนะครับ ที่ติดตัวไประหว่างทางอยู่ตลอดเวลานะครับ สัญลักษณ์ของศาสนาสิกข์นะครับ สัญลักษณ์ของศาสนาสิกข์นั่นก็คือนะครับคันดานนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับที่ได้การยกย่องนะครับ และเป็นสัญลักษณ์นะครับที่สื่อถึงเกียรติยศและอำนาจนะครับ ในศาสนานะครับ ในสัญลักษณ์ของศาสนาสิกข์นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับคีรปาดนะครับคีรปาดนั้นนะครับ คือดาบสองคมนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าวงจักรนะครับ หรือวงกลมนะครับ วงจักรนะครับมีความหมายว่าเป็นการได้รับการยอมรับนะครับของชาวศาสนาสิกข์นะครับ ว่าเป็นสิ่งที่มีอำนาจนะครับ ส่วนดาบสองคมนะครับ เป็นดาบที่มีอมตะเพียงพระเจ้าเพียงผู้เดียวนะครับ เป็นดาบของพระเจ้านะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ แล้วเป็นผู้มอบทุกสรรพสิ่งนะครับ เป็นดาบที่ว่าทำให้ละทุกข์ทางธรรมนะครับ ครับผมนายพงศธร จันสุกสีนะครับ ขอจบการเสนอนะครับ Info 4นะครับ ของเรื่องคุรุนานักเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ